สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสามีนางเอกซุปตาบวงสรวงครั้งใหญ่เปิดโรงงานมูลค่าหมื่นล้านเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงดีกรีหมื่นล้านเลยก็ว่าได้สำหรับต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีทายาทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชื่อดังระดับต้นๆของเมืองไทยแถมยังเป็นสามีของนางเอกสาวคนสวยอย่างนุ่นวรนุชอีกด้วยโดยล่าสุด 11 กรกฎาคม 2565 ในอินสตาแกรมของต๊อด ปิติเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบวงสรวงครั้งใหญ่พร้อมทั้งเช็คอินที่โรงงานบริษัทสิงห์เบเวอเรจจำกัดบางเลนนครปฐมหลังจากนั้นต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญมากมายสำหรับต๊อด ปิติเป็นลูกชายคนกลางของนายสันติ ภิรมย์ภักดีและนางอรุณี ภิรมย์ภักดีมีพี่ชายหนึ่งคนคือเต้สันติ ภิรมย์ภักดีและน้องสาวอีกหนึ่งคนปรีติ ภิรมย์ภักดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ